เอา ทำไมปิดอ่ะ ไม่ตก พี่เจนทำไมไอ้นี่ดับอ่ะ ตัดเลย สวัสดีค่ะพี่โมเม สวัสดีค่ะคุณพี่วันนี้ขอปล่อยแต่ของราคาถูกนะคะ โอ้ยทำไมมันอ้วนทำเป็นปะ ให้พี่เจนทำให้หน่อย เสื้อสาวอวบสวัสดีค่ะพี่บุญส่งเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างสบายดีบอเสื้อกันหนาววัยรุ่นมีไหมคะ มีจ้า เอาถูกๆไปขายก่อนเลยเสื้อสาวอวบ 1,500วันนี้ปล่อยแต่ของถูก พี่จ๋าเตรียมตัวเลยนะเดี๋ยว 2-3 วันนี้นะแค่จะมาเซลงานกระสอบให้นะคะ เพิ่งลงวันนี้แต่ยังไม่บอกว่าเป็นงานอะไรนะคะให้ลูกค้าติดตามไว้นะคะ ทุกรายการอะ
ถูกอีกแล้ว
ถูกมาก ใครว่าไม่ถูกนะ ให้ด่าเลย
อย่าด่า
ให้ด่าให้ด่าพูดจริงๆ
อย่าด่าแรง
ติดตามเลยอันนี้พูดจริงๆนะคือจริงๆก็อยากเซลล์วันนี้แหละพี่แต่ว่าฝนมันจะตกมาไม่ทัน
อันนี้ก็คือถูกมากนะคะ
อันนี้ก็ถูกมากเลย
เสื้อสาวอวบ เสื้อสาวอวบ
จริงๆเสื้อสาวอวบ 1,500 การันตียอดขายเกิน400ลูกอุ้ยนี่วินเทจ
นี่นะคะงานก็ดีนะงานสะอาดอยู่นะคะลูกค้า1,500ก็จริง สวยไปได้ไปได้ เนี่ยหัวผ้าก็ไปแยกทำราคาเอานะคะลายดงลายดอก
บางตัวก็ปักปักลูกค้าอุ้ยหมีภู
ดิสนีย์ป่ะ
ต้นทุนไม่ถึง10 บาทใครรับรีวิวพิมพ์มา
น่ารักอีกแล้วจ้า
ฉันยังไม่ได้บอกเธอนะวันนี้ว่าฉันเอาของมาเซลล์ป้ายห้อย
ใช่
วันเนี้ย ที่มาอย่างละลูกอ่ะ
มิกเบลใช่ไหม
ใช่ ราคาไม่ถึงพัน
ไม่ถึงสิ
เราจะต้องให้ลูกค้าแบบ ต้นเดือน
ต้นเดือน
มีค่ะพี่เสื้อคอตตอนหญิงล้วนจะมีโปร 2,200 บาทเป็นงานเบอร์ 2 นะคะ ลูกค้าสั่งได้เลย อุ้ยไม่ได้เอามารีวิวนานมากนะ ใครรับรีวิวลูกนี้นะ เสื้อสาวอวบ ไซส์ดีไซส์อวบนะคะ เริ่มประมาณ L XL 2XL บวกลบนิดหน่อยนะคะคุณพี่
เหลือเยอะไหมเนี่ย
เยอะ
เหลืออีกเยอะอยู่ เซลล์1,500แต่สวยเด้อดูเด้อรับรีวิวแล้วน่ะใคร
โอ้ยลูกค้าประจำเด้
ตบมือ
ตบมือต้องกราบด้วยนะคะ ขอดูรีวิว
เบนจางครับประดิษฐ์
คุณพี่ทักแชทไว้เลย เดี๋ยวแค่ส่งรีวิวให้นะคะสวยจ้าพี่โมเมใช่จ้ะพี่มันก็จะสวยเหมือนคนขายอะ
วินเทจวินเท จ
สูชมตัวเอง
ไม่ค่อยได้รีวิวแต่ยอดขายนี่แบบเปรี้ยงปังนะรุ่นนี้
ใช่ค่ะถูกขาจ๋านี่เห็นไหมหัวพงหัวผ้าเนี่ย1,500มีอีกคุณพี่เมื่อกี้
โอ้ยมีเยอะมีเยอะ
ด้านหลังค่าส่งประมาณ200 บาทจ้ะไอ้ยะ <laughs> ชมตัวเอง
Made in USA ยังมาเลย USA ยังมาเลย
ติดตามเลยพี่วันนี้แค่ปล่อยแต่ของถูกนะคะ
เอาแบบเอาราคาแบบ กู้ชาติไปลูกค้ากู้ชาติเลยราคานี้
กู้ชาติราคาช่วยหมู่บ้าน
ราคาแบบ คนขายไม่ค่อยได้อะไรอะ ลูกค้าได้
จริงพี่แค่แวต 7% ก็หมดแล้วอะอันนี้พูดจริง
เอาไปจ้าราคานี้
ขายถูกไม่พอนะพี่แถมทำไอ้นี่ด้วยนะ จ่ายภาษีถูกต้องด้วยนะนี่1,500เหลืออะไรวะเนี่ยอ้วน
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลย
เอาแซ่ใครจะเอาใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบลูกค้าแจ้งก่อนส่งของนะคะเราออกใบกำกับรูปแบบเต็มภาษีให้ลูกค้าได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรพี่ช่วงนี้นะ ทุกคนเริ่มเข้าเป็นบริษัทเริ่มเข้าเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะส่วนใคร
ทอมมี่
ที่ไลฟ์สดซื้อของโกดังแคร์นะพี่เราออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าลูกค้าสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีของตัวเองได้อีกภาษีซื้อภาษีขายนะคะ สบายใจซื้อของกับเราอะ
H&M
ไม่ใช่โกดังเถื่อนนะพี่ เราก็มีหลักมีแหล่งให้ลูกค้าแบบมั่นใจ
มีทุกอย่าง
นี่อย่างนี้ก็เชิ้ตวินเทจ 1,500ลูกค้าสั่งได้เลยของลงใหม่ๆเลยนะคะ
เอาไปซักเอาไปรีดยิ่งสวยเลยนะ
วันเสาร์ พรุ่งนี้ศุกร์ ที่เท่าไหร่วะ อยากให้ลูกค้ามีเงินเนี่ยมาซื้อของ
ก็รอต้นเดือนพอดีไง
จะลงของวันอาทิตย์ไง
ก็ใช่ไง ก็วันอาทิตย์ไง
ของจะขึ้นวันเสาร์ ก็วันเสาร์ ของขึ้นวัน
ไม่ก็เสาร์เย็นไง อ๋อเสาร์เช้า ขึ้นกี่โมง โอ้ยลายสวยๆก็ไป ขายเป็นหัวผ้าเอานะ
เนี่ยลูกค้าแยกทำหัวผ้าสบายสบายเลยนะคะ ลูกรีวิวงามงามงามทุกลูกคุณพี่
โอ้ยงาน
ขายเกิน400ลูกการันตียอดขายเกิน400ลูก 1,500 เนี่ยบอกเลยนะคะ ขายดีมาก
ขายเล่นๆนะลูกค้าขายเล่นๆ
ขายเล่นๆให้ลูกค้าไปต่อทุน
เยอะ พี่สังเกตดิไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยๆเพราะว่าเราไม่แบบเราขายเรื่อยๆอ่ะลูกค้าไม่ได้เร่งรีบแบบอะไรนะคะ
ไม่รีบ ไม่รีบหุยพี่ของมีเป็นร้อยอย่างรีวิวทุกวันไม่ทัน
ชีวิตฉันไปแต่ทำไมไม่เป็นใจสัก
นี่เชิ้ต
ฮะ
ใช่
เออ
โหลดไม่ได้เลยคลิปนั้นน่ะ
งานล่ะ
อุ้ยแล้วลั่นด้วยนะแล้วหัวแบบอุ้ยลั่น
ก็ แล้วโทรไปด่าเลยดิ
ด่าใครวะด่าพี่มาร์กอะ
คนแต่งเพลงโอ้ยตัวนี้สวยงามมาก
หัวผ้าหัวผ้าปฏิทินไม่มีเลยจ้า ปฏิทินก็ต้องเปิดมกราแล้ว
รอก่อนเด้อนี่ลายวินเทจนะคะ
มีทุกสิ่งยกเว้นปฏิทินกับเสื้อน้องหมา <laughs> ว่าสั้นพี่เอ้ย
ยังไม่มีที่ยังไม่มี
ตอนนี้เราได้พรีเซนเตอร์มาใหม่ละ
อนาคตยังไม่รู้นะพี่แต่ว่าตอนนี้ยังนะติดตามไว้ก็ได้นะคะ
หาสอยแล้วพี่ไม่มีใครตากแล้วช่วงนี้
บางทีเนาะ
ฝนตกไงเขาไม่ค่อยตากผ้ากันก็เลยแบบสอยไม่ได้โอ้ยเนี่ยวินเทจอีกแล้ว
งานบางงานอ่ะเรากำลังหาอยู่มันยังไม่ได้นะคะพี่
เราส่งทีมออกไปดูแล้วว่าใครตากเสื้อหมาหรือเปล่า
ไม่อันนี้พูดเรื่องจริงว่าบางอย่างอ่ะก็หาอยู่แต่มันยังไม่ได้ของ กำลังดิวอยู่ดิวโรงงานอยู่
พี่เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเซลให้เลย
นี่นะคะโอ้พี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอะไร
เห็นอะไร
นึกว่าฝน
อะไรแบบ
นึกว่าฝน
อย่าเพิ่งมาสิฝนจ๋า
ใครจะเอารุ่นนี้
1,500 230 ตัวบวกลบพี่งาน 45 โลนะคะ อิงตามน้ำหนักกระสอบเป็นหลักเนี่ย แฟชั่นวินเทจ
ต้นทุนนะคะไม่ถึง10 บาทนับยังไงก็ไม่ถึง10 บาทพี่
ไม่ถึง 10 บาท ใครขายอยากขายถูกๆมาเลย เบอร์ 2 นะจ๊ะ
ถูกสุดๆ
รวมผ้ารวมทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้เนวีเนวี ได้เอ๊ะคนหล่อ โอ้ยตัวนี้ปักรองเท้ากิโมโนกิมานี
เดี๋ยวให้ ไอซิมบ้าเป็นพรีเซนเตอร์
น่ารักมาก
ให้ซิมบ้าเป็นพรีเซนเตอร์นะลูก
เนี่ยลูกค้าปักอีกแล้วจ้าโอ้ยเอาไปคัดเอาเด้อ
ให้รถถังเป็นไม่ได้เลยมันไล่กัดผ้าอย่างเดียวเลย
สั่งเป็นหมาบ้า ลายดอกอีกแล้วจ้า
ฉันว่าไม่มีอะไรดอกไปกับฉันแล้วแหละ
อันนั้นถูกแล้วจ้าถูกต้องจ้า
โอ้ยเห็นหมีเห็นหมี
อุ้ยวินเทจนี่
ป้ายอะไร ป้ายโลกคุณพี่ตอนนี้มีนบุรีตกหนักมาก
โอ้พี่อันนี้ก็เอ้ย
ใกล้แล้วพี่เอ้ย อันเนี้ย
ลมอ่ะลมโชยๆอ่ะเนี่ยลมเบา
คือเราปักตะไคร้ไว้นะคะมันก็เลยไม่ตกเอ้ย
ๆปักตะไคร้ไว้แล้ว หรือว่าเพราะปักวะมันก็เลยตกที่มีนบุรี
เออ <laughs> มันไม่ตกที่นี่พี่เพราะเราปักตะไคร้มันเลยไปตกมีนบุรี
ไปตกไกล ลายดอกอีกแล้วโอ้โหลายดอก
รีดเอาไปซักเอาไปรีดนะคะหัวผ้าทำราคาได้หางผ้าก็ขายถูกๆไปเลยพี่ต้นทุนมันไม่แพง
โอ้ยลายวินเทจมาอีกแล้วจ้ะดูสิ
ลูกค้าตอนนี้เริ่มขายของกันแล้วนะขายกันเยอะแล้วนะคะ ลูกค้าทุกคนเนี่ยที่ดูอยู่นะคะ วันพรุ่งนี้ใครจะมีเซลล์ล็อตใหญ่ไฟกระพริบราคาไม่ถึง 1,000 บาท ขายให้โลกจดจำพี่เอ้ยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคะบอกเลย เพราะว่าเป็นคนที่แบบรวยมากไง
ลายดอกอีกแล้ว
เป็นคนสวยและรวยมาก <laughs> ชมตัวเอง
โอ้ย
รีวิวรับไม่ได้พี่สลินทิพย์สวัสดีค่ะพี่คำแพง
ลายดอก
พรุ่งนี้เตรียมเงินมานะคะ ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 1,000 บาท ฉันขายกระสอบไม่ตัดด้วย
ดูสิ ลายดอกแต่ไม่รู้นะ
ขายเอาสังคมใช่ไหม
ยังไม่รู้ว่าจะมีรายการอะไรคือไม่รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวเดี๋ยวคืนนี้โพสต์ไว้อีกทีหนึ่ง
ลุ้น ลุ้นลุ้น
รุ่นนี้ 1,500 บาท 45 โล 230 ตัวบวกลบนะคะอิงจากน้ำหนักกระสอบเป็นหลักค่ะ ขายเอาญาติ ขายเอาญาติหรือขายให้ คนรัก <laughs> ขายคนรัก เดสสาวอวบกี่บาท 2,990 บาทค่ะ
โอ้ยถูกจังเลย
โอ้ยทำไมรีบบอกอ่ะ
โอ้ยปกติฉันขายตั้ง 3,500 4,500 เด้อ
ใช่ เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีของถูกๆมาขายลูกค้า พี่หยุดขายนานแล้วกทมใช่ลูกค้าหลายคนเลยอ่ะไปขายต่างจังหวัดกันเพราะว่ากรุงเทพอ่ะ ปิดตลาดนะคะลูกค้าออกต่างจังหวัดกันหลายคนมาก้
โอ ยดูตัวนี้งดงามแท้ดูอุ้ย
มงลงเสื้อคอตตอนญี่ปุ่นไม่มีเราไม่ค่อยขายงานญี่ปุ่นพี่มันเล็กนะคะหนูเป็นคนชอบอะไรใหญ่ๆนะคะ หมายถึงเสื้อผ้า
เอาไปบอกเขาทำไม เขารู้หมด
เล็กๆไม่ชอบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ไม่ชอบพี่ชอบขายงานอเมริกา
ใช่เปล่าวะ
ใช่
หยอกหยอกไม่มีมันไม่มีเฉยๆ
ญี่ปุ่นไม่มีมีแต่คอตตอนอเมริกาพี่แต่บอกเลยงานสวยสวยลูกค้าติดใจนะคะไม่เชื่อลองพี่ กล้าท้าให้ลองเสื้อสาวอวบป้ายนกแก้วคอตตอนนะคะ
โอ้ยพี่ลายดอกเยอะจังเลยอ่ะกระสอบนี้นะเอาไปโอ้ยเนี่ยดอกอีกแล้วเธอ
ใช่ค่ะฮาวายใส่แล้วอยากลงทะเล
ดอกอีกแล้วเธอดอกอีกแล้วดูสิ
เดี๋ยวโควิดหมดใช่ป่ะเราก็เปิดฮาวายลูกนึงเลยเราจะใส่ไปเที่ยวทะเลกัน
โอ้ยดูสิ
เอาลูกที่ถูกที่สุดมาเปิด
ไม่เอาสิเอาแพงสุดสิ
เอาเหรอโอ้ยระดับเราใช่ป่ะ
เจ๊ เราจะไปนอนทะเลลอยทะเล7 วันนะเราต้องมีเสื้อคนละ 7ตัว
นี่ลอยอังคารไม่ได้ ไปซะนานเลย7 วัน
คนละ7ตัว
กระสอบหนึ่งมัน200
โอ้ ย
ตัวใช่ป่ะ
ดอกอีกแล้วจ้าแม่จ้าโอ้โห
โอ้โห รีวิวมีเจ้าของยังมีแล้วค่ะแค่ปักหมุดไว้นะลูกค้าสั่งลูกใหม่ได้เลย
เลยอ่ะ
เชิ้ตไล่ดอกโอ้โห ฉันขอเอ็นเอียงมาทางนี้หน่อยโอ้โห
ไปเก็บโอ้ย
โอ้โห
โอ้โหเก็บไวมากเลยโอ้
ลูกค้าบอกดูไม่ทัน โอ้โห โอนไว้
กับคนคนนี้นี่ไม่เคยคุยกันรู้เรื่อง
ไปแล้วมึง
มึงไม่ฟังกูด้วยไม่สนใจกูด้วยเป็นไง
เก็บเสร็จแล้วก็ไปหนีกูเลย
ไป ไม่สนใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็เป็นปักนะคะเล็กๆน้อยๆลูกค้ารายละเอียดเขามี
อ้าวพี่เจนออก
อะไร
หนักเนาะเมื่อกี้โชว์ลูกค้าไปแล้ว
นี่ตัวนี้ก็มีเลื่อมเบาๆนะคะโอ้น่ารัก
เนี่ยมีเชิ้ตมีแฟชั่นอย่างงี้มีพี่ยังไงก็คุ้ม1,500ขายไปเถอะขายให้ตาเหลือกไปเลยพี่ ปัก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 
พี่ถ้าใครไม่เห็นรีวิวรุ่นนี้ไม่ต้องสนใจนะคะสั่งได้เลยเพราะว่าสต็อกเป็นร้อยๆลูก
สั่งได้เลย รีวิวบ่อยมากคุณพี่ ใครซื้อ เยอะๆทักมาเลยนะคะมีสต็อกเพียงพอ
เนี่ยน่ารักใครอยากประหยัดงบประหยัดต้นทุน
ขายเลขายถูกจัดไป
ใครงบน้อยงบจ้อยนะคะเอาไปเลย
งบจ้อย
ขายถูกเนี่ยดูสิละรอยดงลายดอกมี
สายอย่างวะนี่ เอาไปรีดนะพี่นะ
มันต้นทุนมันไม่ถึง10 บาทเราจะได้แบบมีกำไรเยอะๆ
นี่ขายไปเลย
เฮ้ยลายอะไรนี่
กี่ลูกเนี่ยอุ้ยเหลือแค่นี้เหรอ
เหลือแค่นี้แหละ
3 6 9 3 6 9 12 12 ลูกพร้อมส่งมาเลยพี่1,500
โอ้ยตัวนี้ก็น่ารักแบ๊วแบ๊ว
1,500ไม่เอาเยอะ
แบ๊ว
ขายให้ลูกค้ารวยก่อนพี่
โอ้ยวินเทจพี่เอ้ยเชิ้ตวินเทจสวยมาก
เนี่ยแยกทำราคา ใครสนใจสั่งได้เลย1,500การันตียอดขายเกิน400ลูกอุ้ยกูว่าล่อไป500ลูกแล้วมั้งนี่400ลูกนี่นานมากแล้วนะ
ฉันเห็นเธอพูด400ลูกมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย <laughs> ลายดอก
จำอยู่แต่ตอนนั้นไง
มันไปถึงไหนแล้วไม่รู้
500ลูกแล้วมั้งนี่
จะไปถือสาเจ๊เขางานเยอะ
ใช่พี่ 8,000 ล้านนะนี่ขายเดือนเดือนนึงเนี่ย
8,000 ล้านนี่
นั่งนับเงินทุกวัน
ดูดิ ลายดอก
นั่งนับเงินอยู่แบบจำไม่ได้อะไรเงี้ย 8,000 ล้านน้อยไปปะไหวมก
8,000 ล้านมันน้อยไป 80,000 ล้าน
80,000 ล้าน พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้เจอพี่ไปหาหมอกินยาก่อน
บ้าบอ โอ้ยสวยตัวนี้
ขายให้ลูกค้าอยู่ได้ขายให้ลูกค้าเอาไปต่อทุนนี่อุ้ยดูมุก สวยมากรับ 1,500หนึ่งลูกได้เลยพี่สรินเทป
นี่ ดอกอีกแล้วเด้อดูคุณดูเอาคุณ
โอ้โห อิจฉาอิจฉาพี่สั่งได้เลย
ดอกอีกแล้วคุณ
ก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละพี่เอ้ย80,000 ล้านไปหาที่ไห่นได้
พูดเล น <laughs> ถ้าขายได้วันละขนาดนั้นนะพี่ไปแล้วป่านนี้
พี่หนูนอนตากแอร์อยู่บ้านแล้วปะเด้ นี่ไม่มายืนรีวิวนะนี่
รีวิวจนน่องปูดนี่ 1,500 ยังไหนรีวิวขนาดนี้เลย
1,500นี่ขายยังกับ 5,000พี่คิดดู ค่าส่งประมาณ200 บาทจ้าลูกค้าจ๋า ค่าส่งไม่ต้องคิดหรอกค่าส่งมาจริงๆพี่ต้นทุนมันรวมค่าส่งยังไม่ถึง
น้อยนะเนี่ย
2,000 เลย
ดูดิ น้อยน้อยคนนะที่จะมารีวิวให้ดูทุกตัวแบบเนี้ยพี่
โอ้โห 1,500 ดิฉันให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายจ้าพี่เล่นใหญ่มาก
น้อยนะ
มีเปื้อนมีอะไรบ้างลูกค้าเอาไปคัดเอาไปแยกไปทำความสะอาดเอานะคะแต่โดยรวมงานใช้ได้มีกำไรแน่นอนจ้ะ มันเป็นงานที่ลูกค้าสั่งซ้ำอุ้ยเนี่ยหัวผ้าสวยมาก
เสือ
ต้นทุนไม่ถึง10 บาทเสือสิงกระทิงแรด
แรดต้องหันไปทางอื่นนะ
เอาเหรอ อย่าหันมาทางนี้นะอุ้ยนี่พี่ดูดอก
หันไปทางนี้นะ
สวยอะ
สวยมากก็ได้กำไรมากสวยน้อยก็ได้กำไรน้อยแค่นั้นเองพี่ไม่ต้องไปคิดเยอะ
เออ ลองคิดเยอะราคาเนี้ย แต่ใครอยากได้สวยๆเลยมี 2,500 กับ 3,500
แพงกว่านี้ก็มี
เด้งมา
แล้วแต่งบ แล้วแต่งบลูกค้างบเยอะเอาแพงๆมีนะคะงบน้อยเอาตัวนี้ไป
แล้วแต่มีหมด ได้หมดอ่ะพี่
นี่ป้ายห้อยเขาก็มีนะ
ประเทศไทยใครก็ได้ขายให้หมด ขายทุกคนนะคะ โอนเงินมาขายหมด
ตัวนี้สวย
นี่หัวผ้ามีหัวผ้ามีหางผ้าไปแยกไปคัดทำราคาเอาคุณพี่
ดูลายเลยสวยๆก็ ขายได้แพงหน่อย
นี่ของ 1,500 พี่เราขายเหมือนแบบลูกละ 5,000 นะ ยืนยังไม่หมดเลยนี่
ฉลุนะตัวนี้เห็นไหมคะฉลุนะไปรีดไปซัก ทำให้มันสวยๆ
เนี่ย C2 ไหมสวยเลยเชิ้ต C2
นี่ โอ้ชีฟองด้วย
ดูอุ้ยชีฟองสวยมากถ้าชีฟองก็ได้ราคาหน่อยเนาะ
เนี่ยเชิ้ตลายสวยๆวินเทจมีหมด ลายสก๊อตก็มี
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ลายดอก โอ้ย
เนี่ยเชิ้ตสก๊อตนี่ แยกขายเลยกระสอบหนึ่งเหรอคะกระสอบหนึ่งอ่ะ 45 กิโลคุณพี่ประมาณ230ตัวบวกลบนะคะ
ลายดอก โอ้ยบางทีถึง25นู่น
ใช่ถ้ามันออกไซส์เล็กเยอะแกะอีกไหมไม่ได้แกะแล้วคุณพี่เหลือแค่10ลูกนะคะ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้พร้อมส่งเลย10ลูกพี่
ถ้าหมดนี่เราต้องรอนะ
เดี๋ยว ใช่หมดนี้ต้องรอของลงใหม่อีกนะคะ
รอเริ่มใหม่นะ
ใครจะสั่งได้เลยลูกค้าจ๋ามันบริษัทเดียวกันมารถเดียวกันงานจะออกคล้ายๆกันนะคะ
สั่งเลยพรุ่งนี้ส่งของทันทีอุ้ยลายสวย
โอนไวส่งไว ติดตามเลยรายการต่อไปก็ของราคาถูกนะคะ 1,500 เหมือนกันใครที่งบน้อยๆติดตามไว้เลยวันนี้ขายแต่ของถูก
โอ้ยสวยจัง นี่
นี่เจอแบบเชิ้ตลายเสืออย่างนี้ก็ไปแยกทำราคานะอันนี้คือหัวผ้านะพี่ต้นทุนไม่ถึง10
โอ้ย
บาทนะคะพวกนี้ ดอกกุหลาบสวยจังเลยอ่ะพี่
พี่ดูตัวนี้เป็นงานทอมมี่แล้วเป็นวินเทจก็ได้ราคาอีกอยู่ดีนะ
แยกทำอุ้ยลายวินเทจสวยมากอยากให้ลูกค้าเห็นของจริงจังเลย มีเดสสาวอ้วนไหมคะมีจ้า
โอ้ยมี ขายถูกขายถูกเดทขายถูกมาก
2,000 กว่าบาทเดทอ่ะ
ขายถูกมาก
ขายแพงไม่ได้ ใช้อะไรเดี๋ยวไม่มีคนซื้อ
ชีฟองตัวนี้
ไม่อยากดูเลยค่ะอดใจไม่ไหวอ้าวพี่ไม่ได้ของถูกเราต้องดู
ลั่นมาลั่นมา
เด้งมาติดตามเลย
มือลั่น
กด F ให้ไวนะคะต่อไปก็ 1,500 เหมือนกัน
เหนื่อยจังเลยขายถูก
ใช่คุณพี่ รวยแล้วไงรวยแล้วมุกเราขายได้เดือนหนึ่ง 80,000 ล้านเราก็ขายลูกค้าไป
ไม้ห้อย
1,500 มันจะเป็นไร
80,000 ล้านเลยนี่
เดือนละนะ
ร่ำรวยแท้วะ
นี่ฉันขายเดือนละ80,000 ล้าน
เดี๋ยวลูกค้าก็ช็อกซีนีมา หยอกเล่นนะพี่หยอกเล่น
ลูกค้าไม่อยากให้เครียดพี่เอ้ยดูไปเครียดไปก็ไม่ดีเนาะ
โอ้ยป้ายห้อยป้ายโหนมา
วันนั้นมึงบอกกำไร20-30วันนี้มึงบอกขาย80,000 ล้าน
โอ้ยดูตัวนี้สิไม่มีใครเหมือนเลยเนี่ยตัวเนี้ย
หุยสวยวินเทจ ดูแขนดิแขน
ใส่ไปเดินแม่ไม่
ใส่ทีบินได้เลยแขนจะกว้างขนาดนี้
มีใครเห็นนะเนี่ยไม่เคย
ไม่หลงไม่หลง
ไม่เหมือนใครอ่ะ ไม่มีใครเหมือนน่ะแบบ มีตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ใส่แล้วเหมือนเมียหลวงอ่ะพี่
เธอหูแล้ว โอ้ยพี่ตัวนี้อย่างน่ารักเลยเห็นไหมล่ะ
มาแล้วเว้ย
เนี่ย ดูคอ
อุ้ยคอสวยมาก
เนี่ย โอ้ยดอกอีกแล้วลายดอกค่ะ
เนี่ยดูดิลายอย่างเงี้ยเนี่ยเชิ้ตวินเทจเชิ้ตสวยๆเอาไปรีดนิดเดียวพอไม่ทำอะไรเยอะ
L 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 B
หรือไม่ลูกค้าโยนใส่เครื่องซักผ้าไปเลยพี่แล้วออกมาสะบัดสะบัดตาก เนี่ยวินเทจ เสื้อลายดอกเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย
พี่1,500นะ ขายแป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วอะ
กำไรแล้ว
แป๊บเดียวก็กำไรแล้วอะเห็นเงินเร็วเห็นเงินไวเห็นกำไรเร็วพี่
ทำรอบเร็วๆเอาทำรอบเร็วๆอุ๊ยสวยจังเลย
เลย โอ้ยลายดอกอีกแล้ว
เนี่ยไอ้เชิ้ตลายอย่างนี้เยอะมากเลยนะดูดิลูกเนี้ย สวย
โอ้ยมาอีกแล้วลายดอกทำไมลูกนี้มันลายดอกเยอะดีจัง
มันดอกเหมือนคนขายไหม
ดอกเหมือนเธอหรือดอกเหมือนฉันดูสิลายสวยอีกแล้วเอาไปคัดเอานะพี่นะ
ดูจะให้ดูยันตัวสุดท้ายพี่เอ้ย
นี่มาอีกแล้วลายเลย
ดูดิ ลายเยอะลายน้อยแล้วแต่ลูกนะนี่มองไม่เห็นนะนี่พี่มันอยู่ข้างล่างเลยเนี่ย
ดูสิเนี่ยลายอีกแล้วโอ้ย ตัวนี้
ใครจะซื้อสั่งได้เลยลูกค้าป้ายห้อย 1,500
เลย ป้ายห้อยไม่พอดูลายดิ
10ลูกสุดท้าย ถ้าหมดแล้วจะต้องรอรอบต่อไปนะคะ
รอ อีกกี่วันวะเนี่ย หลายวันอยู่นะ
2-3 วันเลยนะคะลูกค้า
เอาก็รีบเอานะ
รีบรีบรีบ 1,500 1,500เอาไปต่อทุนการคุณพี่จ๋าเสื้อสาวอวบเบอร์2นะจ๊ะ